ครับผมเกมนะครับผมวันนี้เราจะมาพบกับโครงการเคียงดิน ยี่สิบสอง นะครับผมตั้งอยู่ตำบลทองหลางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ แปลงนี้เดินทางสะดวกมากนะครับผมเดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น แล้วข้อดีของแปลงนี้นะครับผมก็คือเราเนี่ยนะครับขยายเฟสไฟเข้ามาให้ข้างในเรียบร้อยเขาเรียกว่าขยายเขตแล้วกัน ขยายเขตไฟน้ำประปามาให้เรียบร้อยนะครับผมคือไฟฟ้านี่จะเป็นของไฟฟ้าภูมิภาคและการประปาภูมิภาคครับ เวลาลูกค้ามา ปลูกบ้านหรืออะไรเนี้ยเวลาจะขอบ้านเลขที่ เราก็สามารถขอหม้อไฟเข้าได้เลยนะครับเราขยายเขตเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วอีกอย่างนะครับเรื่องการขอ ไฟหรือขยายเฟสเนี่ยมันใช้เงินจำนวนมาก เราทางเราเลยเป็นของแถมให้แล้วกันเนาะในแปลงนี้คือการขยายเฟสเข้าไปให้เรียบร้อยหมดแล้วครับขยายเขตไฟ อ่ะและนี่คือบรรยากาศของแปลงเรานะครับผม ท่านผู้ชมจะได้เห็นภูเขาอยู่ไกลๆนะครับถ้าเห็นด้วยสายตาจะเห็น ไม่ชัดเลยนะครับถ้าฟ้าเปิดกว่านี้ภูเขาจะลูกใหญ่มาก ข้อดีของแปลงเราอีกอย่างนะครับผมคือเราจะล้อมรั้วคาวบอยให้ทุกแปลงนะครับแล้วจุดสิ้นสุดของแปลงก็จะเป็นรั้วลวดหนามแบบนี้นะเราล้อมไว้ให้หมดเลย เรื่องชุมชนครับตรงนี้ไม่ได้แบบว่าเปี่ยวหรืออะไรนะตรงนี้ก็จะมีชุมชนไม่ว่าจะบ้านตรงนู้นตรงนี้ก็จะมีบ้านหมดเลยไม่มีเปี่ยวแน่นอนนะครับผม และระหว่างทางนะครับไฟส่องสว่างมีตลอด ตั้งแต่ทางเข้าเส้นสามศูนย์ห้ามาจนถึงแปลงเราเพียงแปดร้อยเมตรนะเข้ามาเนี่ยแปดร้อยเมตร นี่นะครับผมเป็น บ้านตัวอย่างหรือแปลงตัวอย่างที่ทางโครงการของเราเนี่ยนะครับทำไว้ให้นะครับผมหนึ่งสิ่งที่จะได้คืออย่างที่บอกครับผมรั้วคาวบอยและรั้วลวดหนามจุดสิ้นสุดของแปลงนะครับผม ข้อที่สองก็คือ บ่อเราขุดไว้ให้เรียบร้อยมีน้ำใช้ตลอด สามนะครับผมเรามีสาธารณูปโภคครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟน้ำประปาเราเดินมาให้หรือขยายเขตมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วสี่อะไรรู้ไหมครับ ถนนกว้างแปดเมตรนะครับผมมีผ่านถึงทุกหน้าแปลงทุกแปลงเลยนะครับ และนี่นะครับถนนของในโครงการเรานะครับกว้างแปดเมตรนะครับรถสามารถสวนกันได้เลยและเราทำเห็นไหมครับเป็นทางระบายน้ำนะครับผมให้กับทุกแปลงเลย และแปลงนี้นะครับข้อดีก็คือสูงกว่าถนนด้านนอก สองถึงสาม เมตรนะครับผมและเราสูงกว่าถนนเส้นสามศูนย์ห้าที่อยู่ด้านนอกที่เราเข้ามาเป็นเส้นหลักเนี่ยครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมน้ำขังเลยนะครับเพราะเรา ให้ช่างเนี่ยครับมาวัดระดับเพื่อที่จะให้พื้นดินเนี่ย slope ลงไปเพื่อที่จะระบายน้ำและน้ำจะไม่ขังแน่นอนครับ ครับเราจะขยายเขตเสาไฟไว้ให้หมดแล้วนะครับผมเหลือแค่ลูกค้า มาปลูกบ้านหรือขอบ้านเลขที่และเราจะสามารถขอมิเตอร์ไฟได้มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเราขยายเขตมาให้ทั้งหมดเลยแล้วนะครับผมสิ่งสุดท้ายที่ทางโครงการเรามีให้ลูกค้าก็คือ วันที่ลูกค้าไปโอนที่เนี่ยทางโครงการของเราออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าภาษีค่าโอนนะครับผมเราออกให้ทั้งหมดเลยแล้วถ้าใครสนใจชอบมีแปลงบ้านตัวอย่างด้วยแปลงนี้ก็ขายนะครับแต่เดี๋ยวเรื่องราคาเรามาคุยกันอีกทีราคาพื้นฐานก็คืออยู่ที่ตารางวาละ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทหรือไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ก็จะมีตั้งแต่แปลงหนึ่งไร่แปลง หนึ่งจุดหนึ่ง ไร่แล้วก็แปลงสองไร่ใหญ่สุดของเราคือแปลงสี่ไร่นะครับแต่เป็นแปลงบ่อก็อยู่ที่ว่าลูกค้าสนใจหรือชอบแบบไหน ถ้าเกิดลูกค้าสนใจแปลงเคียงดินยี่สิบสองของเรานะครับสามารถติดต่อทีมงานได้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องอ้อหรือว่าพี่บอลพาดูที่น้องบัวหรือว่าเป็นพี่นก ได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเจออันนี้คือทีมงานของเรานะเราสามารถส่งพี่ยุ้ยด้วยครับเราสามารถส่งโปรไฟล์ของแต่ละคนมาสอบถามได้มาสอบถามผมที่เกมได้เลยว่าคนนี้เป็นนายหน้าของแปลงเราหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่าถ้าลูกค้าไม่มั่นใจสามารถนัดมาชมพื้นที่หรือว่ามาตรวจสอบแปลงดูโฉนดดูเลขโฉนดสามารถตรวจสอบได้จากทีมงานของเราได้ทุกคนนะครับ และเราสามารถมานั่งคุยกันที่แปลงได้นะครับผมถ้าไงใครสนใจอย่าลืมนะครับเคียงดินยี่สิบสอง